สวัสดีผู้ชมท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บ BOTCHANA .com อีกเช่นเคย <laughs> มาผู้ชมเรามาเจออีกแล้วนะครับผมมาเจอกันทุกครั้งต้องทำกำไรกันทีทุกครั้งไปเลยกับเว็บ BOTCHANA นะโอเคขอแนะนำหนึ่งสำหรับผู้ชมท่านใดที่สนใจจะลองทดสอบมาลองเล่น BOTCHANA ก็สามารถ add ไลน์เข้ามาสอบถามได้เลยที่แอด BOTCHANA มีแอดด้านหน้าด้วยแอด BOTCHANA add เข้ามาสอบถามกันได้เลยไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะจ๊ะนะโอเคมาวันนี้ผู้ชมผมมาพร้อมทุน 102,200 ตรงนี้เลยนะครับผม 102,200 ตรงนี้เลยนะและเกมที่เราจะเล่นกันในวันนี้ผมดูจากกราฟสถิติแล้วเนี่ย บาคาร่าน่าเล่นมากเลยครับเราเข้าไปที่บาคาร่าเลยนะเขากำลังเป็นเทรนขาลงหรือเปล่าเอ้าทำไมเมื่อกี้เป็นเทรนขาลงอ่ะ <laughs> เดี๋ยวไปดูใหม่ผู้ชมไปดูใหม่ไปดูใหม่โอเคเดี๋ยวดูอ่ะเสือ dragon ก็ได้อ่ะเสือมังกรเสือมังกรนะมา เป็นเทรนขาลงพอดีเลยผู้ชมเป็นเทรนขาลงพอดีเอาเราเข้าไปที่สวนบอลเลยนะครับแล้วก็รูปแบบการเดินเงินผมจะเดินคิดเราบุแชร์เน้นจบเร็วจบไวกำไรงามต้องไว้ใจเราบุแชร์เท่านั้นส่วนกำหนดกำไรเป้าหมายวันนี้ผมมาพร้อมทุนค่อนข้างที่เยอะผมจะเอาสัก 30,000 แล้วกัน ประมาณนี้นะครับแล้วก็ขาดทุนไม่เกิน326339แล้วครับประมาณ 90,000 นะผู้ชมประมาณนี้ แล้วก็ชิปเริ่มต้นผมจะเริ่มต้นที่ 2,000 นะสร้างบอร์ดไป พอสร้างบอร์ดเสร็จแล้วก็เริ่มบอร์ดเลยครับเพื่อไม่การเสียเวลาในการทำกำไรให้กับเรานะโอเคมาพอดีเลยนะในตาที่ 22 ตัวที่ 32 นะรอบนี้บอทเขาบอกว่า dragon มาแน่นอนนะแต่ว่าเราไม่เชื่อบอทนะครับผมเราสวนบอทไปเราสวนไปที่ tiger นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรและผลออกมาเป็น tiger ชนะไปผู้ชมโอ้โห มาแล้วผู้ชมมาแล้วชิปที่ลงนะครับผม 8,000 กำไร 8,000 ในไม้แรกกันเลยทีเดียวเอาดิเอาดิมานะผู้ชมมาแล้วนะครับผม น่าจะอีกไม่กี่ไม้นะเนี่ยแต่อันนี้เพิ่งจะไม้แรกนะผู้ชมนะยังต้องใช้เวลาระยะเวลาสักนิดสักหน่อยนึงนะแน่นอนว่าก่อนจะถึงกำไรเป้าหมายนะใช้ระยะเวลาสักนิดสักหน่อยนึงก่อนจะถึงกำไรเป้าหมายของเรานะครับผมเดี๋ยวผม fast forward ไปแล้วเราเข้ามาเจอกันทีตอนถึงกำไรเป้าหมายนะผู้ชมนะโอเคเดี๋ยวผม fast ไปนะ3 2 1ไปเลย เอาละครับท่านผู้ชมดูเหมือนว่าเราจะมาถึงกำไรเป้าหมายที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่บอทหยุดทำงานไปแล้วผู้ชมนะเดี๋ยว refresh หน้าสักรอบหนึ่งก่อนเพื่อความชัวร์ปัง มานี่ผู้ชมดูที่กระเป๋าตังค์ของผมนะครับ 142,000 ตรงนี้เลยผู้ชม 142,000 ตรงนี้เลยเอาเด้เอาเด้นะมาแล้วนะครับผมกำไรของเรามาแล้วนะไม่รู้จะพูดกันจะกี่ครั้งก็มาแล้วนะครับผม <laughs> โอเคดูตรงนี้น่าจะไม่เข้าใจเดี๋ยวไปดูที่วัดการเล่นสักหน่อยว่าเล่นกันไปกี่ไม้แล้วนะผู้ชมปั๊บมาข้อมูล ปั้งนี่ผู้ชมเล่นไปทั้งหมดนะครับ12 รอบนะโต๊ะที่เล่นรอบสุด31กำไรชิปที่ลงรอบสุด 12,000 กำไรรอบสุด 12,000 ตรงนี้เลยเอาเด้ผู้ชม เล่นไปแค่2หน้าเองนะเนี่ยชิวๆนะ ชิวๆรวดเร็วนะครับทันใจว่องไวไว้ใจเราผู้แชร์เท่านั้น เข้าสโลแกนนี้ได้ไงเนี่ย นะผู้ชมก็ถึงกำไรเป้าหมายกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูที่กราฟรายได้กันสักหน่อยดูก่อนนะเพื่อความเปรียบเทียบของกันนะเพื่อความเปรียบเทียบของกันคืออะไร เพื่อการเปรียบเทียบประมาณนั้นนะครับผมดูที่กราฟรายได้นะครับเริ่มจากตรงนี้เราก็ได้กำไรมารัวๆเลยผู้ชมแล้วก็มาดิ่งตรงนี้นะครับผมกำไรมาแล้วก็ดิ่งมา แล้วก็ดิ่งแล้วก็กำไรมาจนสุดตรงนี้เลยนะครับผมกำไรรอบสุด 12,000 กำไรสะสม 38,000 ผู้ชม 38,000 นะกำไรเป้าหมายเราแค่เท่าไหร่ 30,000 เองนะครับผมโอ้โหเราได้ lucky coin BOTCHANA แจกมาอีกแล้วนะ 8,000 เนี่ยเอาดีนะให้กันอีกแล้วนะครับผมโอ้โหใจดีอะไรกันขนาดนี้ ขอแบบนี้เยอะๆนะขอแบบนี้ทุกรอบไปเลยนะผู้ชมโอ้โห ก็จบกันไปแล้วนะผู้ชมจบกันไปแล้วนะสำหรับเจ้า BOTCHANA เป็นยังไงครับใครที่สนใจสูตรนี้อยากจะเอาไปลองเล่นไปทดสอบก็ไปได้เลยเอาไปลองได้เลยไปเล่นได้เลยผมไม่หวงวิชาอยู่แล้วนะครับผมหรือใครมีอะไรข้อสงสัยอยากเล่นสูตรนั้นสูตรนี้ คอมเมนต์ถามมาได้นะครับผม คอมเมนต์ถามมาได้เลยนะครับผมจะตอบทุกข้อความสงสัยกันเลยทีเดียวนะ โอเคก็สำหรับใครนะครับที่สนใจจะลองทดสอบมาลองเล่น BOTCHANA ก็สามารถ add ไลน์มาสอบถามกันได้เลยที่แอด BOTCHANA มีแอดด้านหน้าด้วยแอด BOTCHANA แอดเข้ามาสอบถามกันได้เลยไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะจ๊ะนะโอเคนะผู้ชมวันนี้ คลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับผมไว้คลิปหน้าผมมีอะไรมาอัปเดตใหม่ๆก็ฝากติดตามที่ช่องนี้ด้วยสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ